สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆ ไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไผ่นะครับ วันนี้พี่ไผ่ก็มี Monster High นะครับในเซตของบูยอกบูยอกนะครับ ซึ่งพี่เคยนำมา Review ให้ดูกันแล้วเกือบทุกเซตเลย อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ออกมาในรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือในรุ่นของอะไรอะอะไร Late S B F F B F F น่าจะเหมือนกับ Pony อ่ะใช่ไหมอะไรอ่ะ Best Friend Forever น่าจะเป็นประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็นสามตัวละครใหม่ที่มาในรุ่นนี้นะครับ ซึ่งอ่าที่เพชรเคย Review ให้ไปในเทปก่อนๆหน้านี้ก็คืออันนั้นคือชุดชุดที่ขึ้นเวทีนะครับ แต่อันนี้คือชุด standard ที่เขาแบบเดินกันอยู่ในเมืองนั่นเอง ก็จะมีตัว Luna Mothils มี Mouse King นะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี นั่นเองแน่อ่ารุ่นนี้นะครับอ่าจุดแตกต่างจากรุ่นนู้นนอกจากจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเนี่ยอ่าสิ่งที่ต่างอีกก็คือในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะผิวสัมผัสอะผิวอะผิวเขาอ่าจะไม่เป็นเลื่อมๆอะครับถ้าเกิดว่าเป็นเซตนู้นเนี่ยผิวเขาจะเป็นเลื่อมๆแต่อันนี้ก็คือผิวจะเป็นแบบด้านๆสีด้านๆไปเลยนะครับรู้สึกจะยกเว้นตัว แอล อี ดี นะเพราะว่าผิวจะเป็นแบบเลื่อมๆเหมือนเหมือนเหมือนกับเซตใหญ่เลยเมคอัพก็สีเดียวกันเลยนะครับนี่แต่ว่าพี่ชอบหน้าม้าของของลูน่าเซตนี้นะเพราะว่าหน้าม้าของลูน่าเซตนี้สวยมากเดี๋ยวเราลองมาแกะดูเลยดีกว่า แต่ว่ากล่องสามตัวจะไม่มี stand มาให้ด้วย แกะไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวนะ <laughs> แกะง่ายโอเคนี่มาดูจากตัว แอล อี ดี ก่อนนะครับก็ผมจะเหมือนกับตัวรุ่นที่เป็นชุดอ่าขึ้นเวทีเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมาเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็มีสร้อยคอสีฟ้าเป็นเลื่อมๆสวยมากนี่ชุดก็จะเป็นเดรสทรง A นะครับรองเท้าจะเป็นสีม่วงแบบนี้นี่รองเท้าสวยมากนี่แล้วก็ตัวน้องเมาส์ซีเดสนะครับก็จะเป็นแบบนี้มีโบผูกสีเขียวข้างบนนะครับน่ารักมากนี่ชุดเป็นเดรสเป็นเป็นคนละชิ้นแหละเป็นเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็เป็นกระโปรงนะครับซึ่งกระโปรงก็จะเป็นสีแบบสีเลื่อมๆด้วยสีเขียวรองเท้าเป็นแบบนี้สีออกชมพูพีชนะครับแล้วก็ตัวลูน่านะครับก็นี่หน้าม้าเห็นไหมสวยแล้วก็มีเขาด้วยสีดำนะครับมาพร้อมแว่นสีแดงที่เป็นลายผีเสื้อแบบนี้นะครับนี่กระโปรงเป็นลายตึกนะสวยมากรองเท้าเป็นแบบนี้นี่สีดำ สวยมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับน้องๆถ้าเกิดอยากได้ชุดธรรมดาที่ไม่ใช่ชุดขึ้นเวทีนะครับ ก็ต้องเซตนี้เลยนะครับ ออกมาสามตัวแต่ว่าเซตนี้จะไม่มี stand ให้นะ นี่ไม่มีนะครับ นี่ก็น้องๆนะครับที่เกิดสนใจนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP หรือถ้าเกิดน้องๆอยากจะสั่งสินค้านะครับ ทักไปเลยที่ Inbox ของ PONYTHSHOP แล้วก็ Line ของ PONYTHSHOP นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด สอง สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ตอนนี้นะครับร้านเพจมีโปรโมชั่นสั่งสินค้าทางออนไลน์ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาซื้อหน้าร้าน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ ไว้เจอกันเทปหน้าครับน้องๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ